การแสดงเบิกโรงคือการแสดงชุดสั้นๆเพื่อแสดงความสามารถของศิลปินก่อนจะมีการแสดงชุดใหญ่ การแสดงในลักษณะนี้สมัยก่อนรัชกาลที่สี่ยังไม่มีหรอกนะคะ แต่มาริเริ่มมีในรัชสมัยของพระองค์ท่านนั่นเอง
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีองค์ความรู้อยู่ในพระองค์ท่านเนี่ยมากมายนะครับ พระองค์ท่านทรงประพันธ์บท รามเกียรติ์ตอนพระรามเดินดง นะครับ อันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สำคัญเลย พระองค์ท่านยังประพันธ์บทเบิกโรงนะครับ เป็นบทเบิกโรง เกี่ยวกับระบำดอกไม้ทองเงิน
และก็ยังมีอีกหนึ่งบทเบิกโรงที่น่าสนใจซึ่งมาจากพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านนั่นเองนั่นก็คือเบิกโรงนารายณ์ปราบนนทุกข์
ในบทรำตรงนี้นะครับ เป็นบทพระราชนิพนธ์จะเป็นบทแม่บทนะครับ ซึ่งใช้ในเรื่องของการรำ ในวิชา นาฏศิลป์เป็นพื้นฐานเลยทีเดียว
แต่พระเทพ
เทพนมปฐมพรหมสี่หน้า สอดสร้อยมาราเฉิดฉิน ทั้งกวางเดินดงหงบิน กินรินเรียบถ้ำอำไพ ในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยถือว่าเป็นช่วงแรกๆที่มีการจับนำรามเกียรติ์วรรณกรรมเนี่ยมา ทำให้เป็นชุดสั้นๆ เหมาะสำหรับที่จะใช้ประกอบการแสดงโดยตรงครับ
นับว่าเป็นพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านอีกด้านหนึ่งที่คนไทยเราควรจะได้รู้ไว้นะคะ